สวัสดีค่ะทุกคนกับช่อง Make MYDIEW วันนี้จะ reaction ให้เธอ AB6IX จะบอกว่าเพลงที่ comeback วันนี้คือเพลงมีความน่ารักกรุบกริบกับเพลง CHERry เธอ คิดถึงแบบ CHERry สีแดงๆที่ความน่ารักกรุบกริบจุบจิบมากๆ แค่ชื่อเพลงรู้สึกว่าเพลงต้องมีความสนุกสนานแน่ๆเธอ และสีสันภาพโปรโมทก็มีความแบบส้มพีชพีชน่ารักน่ารัก จริงๆ ภาพคอนเซ็ปต์ในการ comeback ครั้งนี้ก็มีความหลากหลายคอนเซ็ปต์เธอ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสไตล์เท่ๆ cool ๆหรือว่าสไตล์เด็กหนุ่มแบบนักเรียนนักเรียนน่ารัก หรือว่าอย่างคอนเซ็ปต์ที่เราบอกไปก็คือมีความแบบว่าสีสันสดใสพาทงพาเทลอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเรามาฟังเพลงใหม่ของหนุ่มๆกันดีกว่า เธอมาดูดีกว่าค่ะ มาแล้วจ้า CHERry ขอเพิ่มเสียงเลยนะโอ้ยดงยอนน่ารักมาก กูจริงคือผมแบบ แสบซวง ฉันบอกแล้วไงว่า AB6IX เนี่ยยิ่ง comeback เนี่ย ก็ยิ่งมีความหวานขึ้นหวานขึ้นเรื่อยๆอีกวงหนึ่งเธอ มีความแบบยิ่ง comeback ยิ่งเด็กลงเด็กลงเดวีน่ารักมาก อุงดีมาก ใครเห็นพี่อุงไปถ่ายแบบเมนเทลมั่ง oh my god กรี๊ดกร๊าดมากเธอ โดยองน่ารักมาก ถ้าในวงนี้นะ เห็นแบบเด่นแล้วแบบว่าเห็นข้างล่างแล้วแบบตกมาก็คือดงยอนหล่อมากเธอ แต่น้องมีความน่ารักกรุบกริบกรุบกริบด้วย MV มีความแบบเล่นเล่นทะเลนทะเลน You My Cherry อ๋อเพลงมีความแบบ อ๋อเหมือนเรียนจบแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ สมุดอะไรนะ เรียนจบอะเขาเรียกว่าสมุดอะไรนึกไม่ออก โอ้น่ารักสดใสมากถ้าเมื่อกี้ โอ้แบล อูจินแบลแล้วตกใจเบาๆนะ พอเขาแบบอูจินจะมีความเท่ๆ cool ๆไง พี่อุงคือดีหล่อมากอ่ะ เอาจริงปะ ชอบคอนเซ็ปต์ชุดนักเรียนน่ารักมาก เรียนจบแล้วก็เท่ได้ใช่ไหม เพลงสดใสอ่ะ จริงๆ มีความสดใส อุงหล่อ อุงหล่อมาก น้องหวีน่ารักอ่ะ อ๋อ Cherry on top เลิศเลิศเลิศ เพลงสดใสเธอ น่ารัก ฟังแบบว่าเขาเรียกว่าวันสบายสบายโอ้โหมาท่อนแรปก่อนเดี๋ยวค่อยพูดแป๊บนึงขอดูแรปก่อน เท่มาก ก็ feel แบบเรียนจบก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ปาร์ตี้มีความวินเทจนะสกงสเก็ตลานสเก็ต
Hey, you repeat after me, say yeah, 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 yeah. Hey, do repeat after me, say
เย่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 
Once again, repeat after me, say
เย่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 
So here we are now, singing
ความจริงฉากสเก็ตเนี่ยเห็นหลายวงแบบมีซีนนี้บ่อยนะ อยากไปถ่ายอีกบ้างน่ารักมากเลยอ่ะ อยากไปเที่ยวเกาหลี เลือกเขา อ๋อจะบอกว่าที่เมื่อกี้จะพูดถึงก็คือจะบอกว่าเพลงมีความแบบ ฟังในมันสบายๆ summer summer น่ารักน่ารักสดใสพลังบวก feel good อะไรอย่างเงี้ย น่ารัก แต่จริงแล้วเพลงนี้จะมีความหมายแฝงแบบว่าเรียนจบแล้วแล้วก็มีความรักได้หรือเปล่าก็ไม่แน่นะ ทุกคนแล้วก็จบแล้วกับเพลง Cherry ของ AB6 บอกเลยว่ามีความน่ารักสดใส summer สีสันพาสเทลอะไรอย่างเงี้ย MV ก็จะมี feeling แบบว่าเรียนจบแล้วมีปาร์ตี้กันมีความน่ารัก แล้วฉากต่างๆก็มีความเอ็นดูเธอจริงๆแล้วคอนเซปต์หรือ costume ที่ชอบที่สุดในเพลงนี้นะชอบคอนเซปต์ costume ที่เป็นชุดนักเรียนบอกว่าทุกคนดูหน้าเด็กมากแล้วเข้ากับชุดนั้นมากส่วนชุดอื่นไม่ว่าจะเป็นชุดแบบสีพาสเทลหรือชุดที่แบบว่าลานสเก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีความแบบเท่ๆ cool ๆแต่ส่วนตัวเนี่ยก็จะบอกว่า AB6IX เป็นวงหนึ่งที่ยิ่ง comeback เนี่ยก็ยิ่งมีความหวานทุกคนก็คือมีความน่ารักกุบกิบขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆฉันก็ feel แบบเอ๊ะทำไมทุกคนมีความเด็ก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 แล้วก็มีความหวาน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 ขึ้นเรื่อยๆแต่ชอบไหมชอบเธอมาแนวหวานหวานน่ารักอย่างเงี้ยโดนตกเพราะชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วและเพลงใหม่เชอรี่ก็คือแบบเชอรี่ชอบใจบอกเลยว่าน่ารักกุบกิบก็ไปทะเลเที่ยวต่างจังหวัดฟังเพลงนี้ระหว่างเดินทางแล้วบอกว่าน่ารักกุบกิบเชอรี่เธอแล้วจะบอกว่าแต่ละคนในวง AB6 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่อุงอูจีนเป็นฮดงฮยอนหรือว่าเดวีอย่างเงี้ยน่ารักคนกุบกิบมากยังไงก็ฝากเพลงใหม่กับเพลงเชอรี่ไว้ด้วยบอกเลยว่าน่ารักแน่นอนเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมช่องเราดาวคลิปหน้าจะเรชั่นวงไหนหรือจะรีพายเพลงอะไรนะก็อย่าลืมติดตามช่องเมงไม่ดิวเธอฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะฝาก AB6 ด้วยนะ Cherry Cherry จ้าบ๊ายบาย